สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับเหรียญหลักยอดนิยมของวงการพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือเหรียญของหลวงปู่เม่งอินทสุวรรณโนแห่งวัดบางสะแกในนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับชาวตลาดพลูเนี่ยเป็นที่แสวงหากันเป็นอย่างมากแล้วก็ ใครมีแล้วนะครับต่างหวงแหนเป็นอย่างมากนะครับก็คือเหรียญเสมาปี 2506 นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีทั้งกระไหล่เงินกระไหล่ทองนะครับแล้วก็เคยพบเห็นเหรียญรมดำด้วยนะครับ ผมเนี่ยได้ จากบ้าน คุณลุงท่านนี้มานะครับเป็นลักษณะซองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเช่าหาในยุคสมัยนั้นนะครับ ราคา100 บาทนะครับทองเนี่ยบาทละ300นะครับถือว่าเป็นการ เช่าหาที่ค่อนข้างมีราคาสูงเป็นอย่างมากทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับพบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วจำนวนการจัดสร้างเนี่ยไม่มากจนเกินไปแน่นอนนะครับเพราะว่าหมุนเวียนในสนามเนี่ยค่อนข้างน้อยเดี๋ยวเราจะให้รับชมกันนะครับส่วนด้านในเหรียญนะครับไม่ได้เป็นการซีลนะครับเป็นการแม็กลักษณะแบบนี้นะครับเราก็เอาออกมาได้เลยนะครับแต่เหรียญเนี่ยค่อนข้างเดิมเป็นอย่างมากนะครับนี่เดี๋ยวเราให้พิจารณากันนะครับ หน้าเหรียญนะครับจะเขียนลักษณะแบบนี้นะครับ วัดบางสะแกในนะครับเป็นหลวงปู่เม่งเต็มองค์นะครับด้านล่างจะเขียนหลวงปู่เม่งอินทสุวรรณโนนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นยัน8ทิศแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญ ที่ผมเอามาให้เพื่อนได้รับชมวันนี้นะครับเป็นเหรียญกระไหล่เงินนะครับมีการจานด้วยนะมีจานทั้งหมดหลายตำแหน่งนะครับสำหรับผมเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอี นี่สวา แล้วก็ สุนะครับตรงนี้จะเป็นตัวสุ เบื้องต้นเนี่ยเหรียญนี้ค่อนข้างเดิมเป็นอย่างมากดูนะครับรอยจานที่จานลงไปในเนื้อเหรียญเนี่ยสีทองแดงยังแดงแป๊ดอยู่เลยนะครับทำให้ ทราบถึงอายุ ว่า ตั้งแต่ปี 2506 เนี่ยไม่เคย มีการใช้มาก่อนเลยครับส่วนด้านล่างเนี่ย ตรงหลวงปู่เม่งเนี่ยนะครับอินทสุวรรณโนนะครับผมอ่านอักขระเลขยันต์ก็จะอ่านได้ว่าเป็นนะมะพะทะนะครับคือการเรียกธาตุในยุคสมัยนั้นนะครับเหรียญนี้นะครับตอนเช่าบูชาเนี่ยค่อนข้างตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากผมพิจารณาตัวเหรียญแล้วนะครับเบื้องต้นแล้วพิจารณาด้านหลังเนี่ยผมพบเจอยันกอย่า2ตัวนะครับนี่ตรงนี้1ตำแหน่งนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1ตำแหน่งนะครับ ในสายเนี่ยจะเรียกว่ายันกอย่านะครับ แต่หลวงปู่เนี่ยได้พิจารณาจานอักขระเลขยันเนี่ยตรงนี้ลงไปนะถือว่าเป็นพิเศษอย่างมากส่วนใหญ่กอย่าเนี่ยจะเป็นแค่ตำแหน่งเดียวนะครับส่วนใหญ่แต่เหรียญเนี่ย2ตำแหน่งเลยเป็นเหรียญที่พิเศษอย่างมากแล้วดูด้านหลังนะครับ โอ้โหกระไหล่เนี่ยยังแน่นเปี้ยอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณาจุดต่อไปคือรอยตัดนะครับนี่ เหรียญนะครับปี 2506 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ พิจารณารอยตัดแล้วก็เช่าหาบูชาได้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ดูง่ายเลย เอาเอกสารของทางวัดให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมมีเอกสารของทางวัดให้ชมกันด้วย นี่นะครับ ที่ระลึกงานทำบุญหล่อพระพุทธชินราชหลวงปู่เม่งอินทสุวรรณโณนะครับ อดีตเจ้าวาดบางสะแกในปี 2518 นะครับ มีการ เขียนบันทึกไว้เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ว่าออกให้เช่าบูชาเท่าไหร่นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้รับชมกันนะครับ นี่ ในหัวข้อที่ 4 นะครับ เหรียญเสมาทองแดงกระไหลทองนะครับ มีรูปหลวงปู่เม่งนั่งเต็มองค์ข้างหลังยัน8ทิศนะครับ บางเหรียญมีเหล็กจานทับนะครับยัน8ทิศกำกับไว้เหรียญไม่มีเหล็กจานก็มีนะครับ สร้างเมื่อปี 2506 นะครับ แน่นอนเลยตามที่ผมเรียนแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้ ใช้สำหรับแจกกรรมการที่มาช่วยงานในวัดนะครับ ที่เหลือจากการแจกกรรมการแล้วนะครับ เหลือจากการแจกกรรมการแล้ว ผู้ใด ประสงค์จะมีไว้บูชาต้องบริจาคเงิน 100 บาทเห็นไหมครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยในปี 06 100 บาทค่อนข้างสูงนะครับ ได้รับเหรียญสัมมนาคุณ 1 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีพุทธคุณหนักไปทางด้าน คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม และป้องกัน เขี้ยวงาทุกชนิด นี่คือเอกสารของทางวัดเลยนะครับ นี่ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ราคาหาเล่นตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีแบบนี้ส่งมาขายกิมตลาดพลูได้นะครับ ยินดีรับเช่าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีการจานอักขระเลขยันต์เยอะๆ ยิ่งได้รับความนิยมมากกว่าปกติไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมกิมตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ